ศูนย์ดิวะ นี่ไม่ได้ซื้อเองด้วยเนี่ย แต่ครั้งนี้แหละ ถูกแน่ คนเราต้องมีครั้งแรกดิ
เสียเวลาว่ะทำงานดีกว่า
โอ้ยอยู่ก่อน
รางวัลที่ 5 เลขที่ออก 112500
ศูนย์ ผมลาออกไม่ทำแล้ว
ไปเลย
ถอนก่อน
หันหลังหันหลัง
ตัวนี้ครับ
เราจะเป็น นักดนตรีอาชีพกันใช่ปะ
ใช่ เราจะไป Big Mountain กัน
แล้วก็จะไป Summer Sonic
กาซันเบอรี่
Coachella เชี่ยตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้นเว้ย เราได้ชื่อวงแล้ว
ชื่ออะไร
แต่คุณคือโต้ง ศิลปินที่มีเพลง 10 ล้านวิว แถมเพลงคุณก็ยังขึ้นฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งอยู่บ่อยๆ คุณคือโต้ง 250 Day ไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมในเรื่องราวของคุณคุณถึงเล่าว่าวงคุณชื่อว่าโต้ง 500 Day ล่ะครับ
กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ตัวหลักที่ผมใช้เล่นประจำ พี่น่าจะทำราคาจากมันได้นะครับ
แต่ว่าร้านของเราเนี่ย ไม่ได้รับซื้อของเพราะมันทำราคาได้นะครับ
กีตาร์ตัวนี้มันสำคัญสำหรับผมมาก มันเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้วครั้งหนึ่ง
ดังเวลาได้พาฉันย้อนไปวันนั้น แม้เธอจะไม่อยู่ แต่รักเรายังคงอยู่เสมอมา ไม่เคยเสียดายทุกวันเวลา ที่ได้พบกับเธอ